ปารีสแซงต์แชร์แมงการที่มี สาม สุดยอดนักฟุตบอลรวมตัวกันมันไม่ต่างอะไรกับแฟชั่นเลยครับ คือจริงๆเนี่ยแฟชั่นที่ดีสำหรับนิยามของผมเองก็คือ mix and match คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องแพงทั้งหมด อันนี้ก็คือหมวกแบบกีฬากีฬา แต่นี่คือแจ็คเก็ตฝรั่งเศสข้างในซ่อนไว้เป็นความลับ นี่คือกางเกงจากอิตาเลียและนี่คือรองเท้าเยอรมัน มันไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหรวมกันเป็นจำนวนมหาศาลกับสองข้อมือจากสวิตเซอร์แลนด์
โอ้โหเดี๋ยว
นะฮะ นี่คือเบาๆ
โห ยืมพ่อมา
ยืมยืมยืมเพื่อนมานะครับ
อ๋อเพื่อน
ยืมเพื่อนที่เคารพมา ฉะนั้นพี่น้องครับ การที่ปารีสแซงต์แชร์แมงบอกว่าเขามีสุดยอด สาม กองหน้าอยู่ในทีมทีมเดียวกัน อันนั้นคือสูตรของความสำเร็จ หรือว่านั่นมีเอาไว้ขายตั๋ว นั่นมีเอาไว้ พี อาร์ นั่นมีเอาไว้หาสปอนเซอร์ แต่ไม่สามารถที่จะการันตีความสำเร็จได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าหลายคนที่อายุอาจจะต่ำกว่า สามสิบเนี่ยอาจจะคิดว่าปารีสแซงต์แชร์แมงโกที่มีทางด้านดอนนารุมมากองหลังที่มีรามอสกองกลางมีไวนัลดุมกองหน้าเมสซี่เนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้นี่คือทีมที่ดังที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาผมว่าไม่ใช่ถ้าเกิดคุณอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป มันมีตัวอย่างของทีมที่คิดว่าถ้าเกิดเขาเอาสตาร์มารวมกันยิ่งมากจะเป็นการการันตีโอกาสเป็นแชมป์ยิ่งมาก จริงหรือไม่ทั้งหมดนี้แชมป์จัดไป มาวันนี้เนี่ยเรื่องที่ร้อนที่สุดเนี่ยคือเรื่องที่ว่าตอนนี้อาจจะไม่มี M N M เมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้สามตัวรุกในฝันซะแล้ว ฉะนั้นหลายคนก็เลยสงสัยครับว่าเอ็มบัปเป้มันจะย้ายทำไมวะ นี่คือ สาม กองหน้าที่เทพที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาทำไมน้องเอ็มอาจจะไม่ enjoy การมาของเมสซี่ มันมี สาม เหตุผลหลักๆครับหนึ่งเนี่ยตอนนี้เอ็มบัปเป้เป็นนักบอลที่ถูกตีค่ามีราคาในตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมากที่สุดแล้วก็อายุน้อยที่สุด และถ้าเกิดดูจากตัวเลขในการยิงประตูเนี่ยนะครับอาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุด เห็นไหมฮะเขาอายุ ยี่สิบสาม เนย์มาร์ในยี่สิบเก้า เมสซี่นี่สามสิบสี่ แล้ว ค่าตัวตอนนี้เอ็มบัปเป้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท ก็สูงกว่าทั้งเนย์มาร์แล้วก็เมสซี่ สัญชาติสำคัญคุณดูครับ เอ็มบัปเป้เป็นชาว French แต่เนย์มาร์กับเมสซี่เนี่ยมาจากอเมริกาใต้ บราซิล อาร์เจนนี่ก็มีความสำคัญ แล้วคุณดูครับ ค่าเฉลี่ย goals per game ก็คือเอ็มบัปเป้เนี่ยยิง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด หมายความว่าเขาจะยิง ศูนย์จุดแปดเจ็ด ประตูต่อนัด ฉะนั้นค่าเฉลี่ยของเอ็มบัปเป้ดีอันดับที่หนึ่ง เมสซี่ดีอันดับที่สอง และเนย์มาร์ดีอันดับที่สาม ตอนนี้มันมีข่าวออกมาว่า เมสซี่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดตามด้วยเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ญาติมิตรเพื่อนจะบ้าหรือเปล่าเอ็มบัปเป้อายุน้อยกว่าค่าตัวมากกว่ามีสถิติการยิงประตูที่ดีกว่าแต่ทำไมผมถึงดังน้อยที่สุดเนี่ยครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้ feeling ของเอ็มบัปเป้ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกับตอนที่เนย์มาร์ย้ายออกจากบาร์ซ่าตอนนั้นก็มี เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหมเมสซี่ ซัวเรส แล้วก็เนย์มาร์ตอนนั้นเนี่ยเนย์มาร์ก็อยากจะออกมาสร้างอาณาจักรของตัวเองแต่พอเขารู้สึกเขาออกมาแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะพาทีมปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์ถ้วยใหญ่ที่สุดของยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกได้สักทีก็ต้องกลืนน้ำลายตัวเองเขาเข้าใจว่าเขากับเอ็มบัปเป้สองคนอาจจะไม่พอไงแต่เอ็มบัปเป้ยังไม่เคยประสบความสำเร็จเหมือนกับเนย์มาร์กับเมสซี่เขาก็อาจจะมีความมั่นใจลึกๆว่าเขาอยากจะสร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้กับตัวเองและอาจจะไม่อยากให้คนดูถูกว่าเขาได้เพราะมีเมสซี่กับเนย์มาร์เพราะอะไรไปดูตัวเลขดิเพราะถ้าไปดูตัวเลขเอ็มบัปเป้บอกว่าเขาหนุ่มกว่าค่าตัวสูงกว่าการยิงประตูสูงกว่าแต่ถ้าเขาคว้าแชมป์ร่วมกับสามคนนี้มันจะมีเสียงจำนวนมากว่าเอ็มบัปเป้ได้เพราะเมสซี่กับเนย์มาร์แล้วทุกคนฮะการเอาคนเจ๋งๆมารวมกันเนี่ยมันยากมากฉะนั้นสิ่งที่ท้าทายกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ใช่ความสามารถฮะคุณจะทำให้เรือลำนี้แล่นไปเนี่ยโดยไม่ตีกันบนระหว่างทางอันนั้นแหละครับยากที่สุดคือไอเดียของซูเปอร์ทีมเนี่ยคือเอาคนดังมารวมกันเยอะที่สุดในอดีตมีมาเยอะคนที่คิดเหมือนปารีสแซงต์แชร์แมงประสบความสำเร็จหรือไม่เรอัลมาดริดมีนโยบายกาแล็กติกอสหรือว่ารวมดาวเด่นซุปตาพระเอกมารวมกันโกนี่ก็คืออิเกกาซิยัสนี่เป็นโกที่ดังที่สุดของสเปนกองหลังโรแบร์โตคาร์ลอสกองหลังบราซิลที่มีช็อตเด็ดยิงฟรีคิกเป็นกล้วยหอมนักเตะที่ภาษาชาวบ้านบอกตีหนักที่สุดมีวอลเตอร์ซามูเอลซึ่งเป็นกองหลังอาร์เจนที่เก่งที่สุดกองกลางมีหลุยส์ฟิโก้นี่ก็คือประมาณโรนัลโดของในยุค ยี่สิบ ปีก่อนมีซินดีนซีดานนี่เป็นกองกลางตัวรุกที่เก่งที่สุดในโลกถ้าเทียบตอนนี้ก็อาจจะเหนือกว่าเควินเดอบรอยน์เนี่ยซะด้วยซ้ำแล้วก็มีนักบอลที่ดังที่สุดในโลกตอนนั้นก็คือเดวิดเบ็คแฮมและกองหน้าครับพี่น้องครับมีโรนัลโดบราซิลนะฮะโรนัลโดนี้โจเซ่มูรินโญ่เคย
Chapai, Chapai, Chapai.
มูรินโญ่นี่เป็นชาวโปรตุเกสนะครับเขาเป็นคนบ้านเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดแต่มูรินโญ่บอกว่าโลกนี้โรนัลโดมีคนเดียวคือโรนัลโดบราซิลยอมยกให้โรนัลโดบราซิลนี่เหนือกว่ารุ่นน้องชาติเดียวกันซะอีกมีไมเคิลโอเว่นซึ่งเป็น กองหน้าอังกฤษที่ได้รางวัลบอลทองคำนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกในวัยแค่ ยี่สิบ นิดๆ มีราอูล กอนซาเลส แล้วก็เฟร์นันโด มอเรียนเตส สองกองหน้าสเปนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จฮะ ตอนนั้นเน้นแต่ซื้อคนดังคนหล่อ ปรากฏว่าทีมเนี่ยได้แค่รองแชมป์ลีกสเปน ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทั้งบอลถ้วยในประเทศ แล้วก็บอลชิงแชมป์แห่งทวีปยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีก จนมีข่าวนะครับว่านักเตะในทีมเนี่ยวิจารณ์นโยบายการซื้อขายนักเตะว่า why put another layer of gold paint on the luxury car when you're losing the entire engine แปลเป็นไทยก็คือถ้าคุณสนแต่เอาทองเอาเพชรเอาพลอยมาแปะบนรถที่หรูหราแต่ไม่เคยดูเลยว่าเครื่องยนต์มันเป็นยังไง มันจะวิ่งได้ยังไง ดังนั้นเนี่ยการเอาเมสซี่มารวมพลังกับเนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้เป็นสุดยอด พี อาร์ ประชาสัมพันธ์การตลาดขายเสื้อ แต่มันอาจจะเหมือนกับอาหารก็ได้ครับ ถ้าคุณเอาอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกอาหารจีนอาหารไทยซูชิอาหารฝรั่งเศสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะมันอาจจะเลี่ยนเกินไปหรือเปล่า คุณนึกภาพดูครับคุณเสิร์ฟสเต็กพร้อมกับเป๋าฮื้อ pressed duck เป็ดอัดหอยนางรมโปะหน้าด้วยไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็อูนิเนี่ยคือไม่ต้องกินก็เลี่ยนแล้ว ฉะนั้นมันมองได้สองแง่เหมือนกันการที่คุณประโคมเอาของแพงเอาคนดังมารวมกันเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นระเบิดเวลาดีๆเองก็ได้นะครับยิ่งหมอยุคใหม่เนี่ยเขาบอกแล้วว่าไอ้พวกเนื้อสัตว์ของยิ่งแพงยิ่งหายากเนี่ยยิ่งทำให้สุขภาพไม่ดีตายไวขึ้น ฉะนั้นเราจะเห็นว่าสตาร์ยุคใหม่เนี่ยเน้นทานข้าว แป้ง ผัก ขนม โนเนื้อสัตว์ ดังนั้นถ้าเกิดคุณถามผมวันนี้เนี่ยไอ้บอลลีกกับบอลถ้วยเนี่ยไม่น่าจะพลาด แต่จะคว้ามันทั้งหมดสามถ้วยไหม ผมว่าเป็นไปได้ยาก แต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องรอดูกันครับว่าการบริหารเคมีในทีมเนี่ยให้มันทำงานร่วมกันโดยไม่มีปัญหาดราม่าทำได้ไหม อันนี้แหละครับน่าสนใจที่สุด คือบางครั้งเนี่ยความยิ่งใหญ่เกินสโมสรของไมเคิลจอร์แดนต่อชิคาโกบูลส์ของโรนัลโดต่อเรอัลมาดริดหรือว่ายูเวนตุสของเมสซี่ต่อบาร์เซโลนาหรือว่าอาร์เจนตินาเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะถ่วงทีมได้เหมือนกัน คือถ้าคุณดูกีฬาอย่างลึกซึ้งคุณจะรู้ดีว่าตอนที่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยได้แชมป์สามสมัยเป็นครั้งแรกเนี่ยชิคาโกบูลส์เนี่ยก็มีสูตรของเขาก็คือเกมรุกสามเหลี่ยม คือคนเนี่ยจะต้องยืนกันแล้วก็ให้มันเป็นสามเหลี่ยม หมายความว่าระบบนี้จะต้องแชร์บอลกันและสร้าง shape เป็นสามเหลี่ยม ที่บอลเนี่ยสามารถจะหมุนไปได้ตลอดเวลา เพื่อเปิดช่องเข้าไปโจมตีแนวรับ ฉะนั้น ห้า คนเนี่ยจะต้องมีความพร้อมในการจะแชร์ลูกบอลกัน แล้วก็ยืน position วางตำแหน่งตัวเองเป็นสามเหลี่ยมอยู่เสมอ ซึ่งช่วงที่ไมเคิลจอร์แดน retire ออกไปเนี่ยเป็นช่วงที่สามเหลี่ยมของชิคาโกเนี่ยไหลลื่นที่สุด ไหลลื่นกว่าตอนที่มีไมเคิลจอร์แดนซะอีก แต่มันโชคร้ายตรงที่ว่าความไหลลื่นนั้นเนี่ยไม่ดีพอที่จะทำให้ทีมเป็นแชมป์ได้ ฉะนั้นเคสของจอร์แดนกับเมสซี่ต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือ สามเหลี่ยมตอนที่ไม่มีไมเคิลจอร์แดนมันเนียนขึ้นแต่ทีมไม่ได้แชมป์พอไมเคิลจอร์แดนกลับมาเนี่ยได้อีกสามแชมป์ซึ่งมันต่างจากเมสซี่ที่ผมเล่าไปว่าไอ้สองฤดูกาลล่าสุดของเมสซี่เนี่ยเมสซี่ไม่มีแชมป์ไงฉะนั้นมันจึงเกิดคำถามอ่ะอันนี้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกันได้เล็กน้อยที่มันยังคงเป็นสองปรัชญาที่มันยังคงชนกันอยู่ที่บอกว่า there's no I in team ฝรั่งก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่มีตัว I ในคำว่าทีมไม่มีตัว I ก็คือฉันไม่มีฉันในคำว่าทีมทีมเท่านั้นถึงจะชนะแต่ไมเคิลจอร์แดนแล้วก็พวกซุปตาชายเดี่ยวก็บอกว่าเฮ้ย but there's I in win ก็คือเฮ้ยมันมีตัว I มันมีคำว่าฉันในคำว่าชนะนะเห็นไหมฮะทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นแล้วก็มันมีอีกสองสิ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเราเรียนรู้แล้วก็สามารถทำดีกับเมสซี่ได้ก็คือตอนที่เมสซี่เนี่ยเดินทางมาถึงที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่คาดเข็มขัดในรถนะครับไม่คาด seat belt ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาไม่คาดเพราะเขาจงใจไม่คาดหรือเปล่าเพราะหนึ่งในเหตุผลที่ผมนึกออกคืออะไรรู้ไหมเขาจะขายเสื้อเสื้อยืดที่ตอนนี้กำลังฮอตมากที่เขียนว่า Ici c'est Paris เนี่ยนะฮะหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือปารีสจัดไปจัดไปปารีสซึ่งตอนนี้คนต้องการเยอะมากผมไม่รู้ว่าการตลาดบอกว่าการที่คุณคาด seat belt เข็มขัดนิรภัยมันจะไปบังไอ้คำว่า Ici c'est Paris หรือเปล่านะแต่เสี่ยงตายมากนะครับผมเนี่ยมีคนรู้จักหลายคนมากเสียชีวิตเพราะไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนี่แหละฮะสิ่งหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะทำแล้วก็เหนือกับเมสซี่ได้แล้วก็มีสิ่งที่ผมแอบภูมิใจเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสามปีที่แล้วเนี่ยผมได้ปฏิวัติวิธีการใช้ภาษาอังกฤษซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่คือผมเนี่ยจงใจเขียนตัว I เป็นตัวเล็กเสมอเหตุผลของมันก็คือถ้าคุณผู้ชมดูดีๆเนี่ยตัว I ตัวใหญ่กับตัว L ตัวเล็กมันมีความคล้ายคลึงกันมากผมก็บอกว่ามันมีอยู่สองความหมายการที่คุณเขียน I ตัวเล็กตลอดเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจแล้วว่านี่คือตัว I นะครับอย่างเมสซี่อย่างเงี้ยหรือว่าคำว่า Island ที่แปลว่าเกาะไม่ใช่ไอซ์แลนด์หรืออีสแลนด์เนี่ยนะฮะฉะนั้นนี่คือวิธีเขียนในสไตล์ของแชมป์จัดไปแต่จริงๆมันมีความหมายลึกลงไปกว่านั้นอีกครับเพราะว่า I เนี่ยแปลว่าฉันผมมองว่าปัญหาในโลกของเราวันนี้มันเกิดขึ้นเพราะฉันหรือว่าเราเอาตัวของเราเองเป็นที่ตั้งเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลดังนั้นเนี่ยในการที่ผมจงใจเขียนตัว I เล็กๆมันเป็นการเตือนตัวเองเป็นการเตือนคนที่ดูว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราทำตัว I ให้เล็กไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลอะไรก็ตามที่คนอื่นคิดไม่เหมือนเราไม่ได้หมายความว่ามันผิดทั้งหมดโลกมันจะน่าอยู่ขึ้นปรากฏว่าล่าสุดคุณดูเสื้อบอลของ Paris Saint-Germain ที่มีชื่อของเมสซี่ M ตัวใหญ่ E ตัวใหญ่ S S ใหญ่แล้ว I เขียนแบบเป็นตัวเล็กครับพี่น้อง ดังนั้นสิ่งเล็กๆสามารถสร้างความแตกต่างอย่างใหญ่ๆได้ ถ้าเกิดมีบริษัทไหน มีผู้บริหารคนใดที่อยากจะพัฒนาจุดเล็กๆให้ไปสู่ความยิ่งใหญ่ระดับโลก ผมเขียนไอเล็ก สามปีหลังจากนั้นสโมสรที่ดังที่สุดในโลกเขียนไอเล็ก ยังมีหลายสิ่งที่ผมอยากจะทำให้ประเทศไทย รักเธอประเทศไทยจากแชมป์จัดไป